เจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะ ทุกคนกำลังเดินทางไปเรื่อยๆ รู้ตัวหรือเปล่าว่าเราเป็นนักเดินทาง ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆกับกาลเวลา หรือไปเรื่อยๆกับสังขารที่ไม่เที่ยง มันไม่ได้หยุดนะ มันเดินทางอยู่ ทุกคนเนี่ย ไปสู่อนาคต เรื่อยๆ ส่วนที่ทิ้งไปก็กลายเป็นอดีตเรื่อยๆเช่นเดียวกัน วันแล้ววันเล่า ผ่านมา เรื่อยๆผ่านมาแล้วก็มุ่งไปด้วย มุ่งไปเรื่อยๆมุ่งไปหาพรุ่งนี้ แล้วก็ทิ้งวันนี้ ให้เป็นอดีตเรื่อยๆ มีเมื่อวานเรื่อยๆ มีเมื่อวานเพราะมันถูกทอดทิ้ง มันเดินทางมา เรื่อยๆ ไปสู่อนาคตเรื่อยๆ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ปรากฏอยู่ที่ปัจจุบัน ปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ย ในขณะปัจจุบันที่ปรากฏมัน มีอาการนะ มีอาการที่เรียกว่าทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง ปัจจุบันทิ้ง ปัจจุบันทิ้ง ไอ้ที่ทิ้งไปก็กลายเป็นอดีตไปเรื่อยๆ แต่ละปัจจุบัน นะ แต่ละขณะที่เป็นปัจจุบัน มันก็กำลังมุ่งไปหาอนาคต เหมือนกับเป็นการดึงอนาคตมาเป็นปัจจุบันแล้วก็ทิ้งผ่านไป นะ ผ่านไป ทิ้งไป ก็เลยมองว่าเหมือนเป็นการเดินทางไปเรื่อยๆตลอดเวลา ไม่ว่าหลับไม่ว่าตื่น นี่มันมีผู้เดินทาง ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ ตรงที่ว่ามีผู้เดินทาง ใครหนอที่กำลังเดินทาง ก็เราไง เราเดินทาง ผู้ที่ หยุดการเดินทางได้ก็มีแต่พระพุทธเจ้า เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย เพราะท่านไม่มีเราแล้ว ไม่มีผู้เดินทาง ก็เลยเหลือแค่กาลเวลากับสังขาร สังขารในกาลเวลาโดยปราศจากผู้เดินทาง ในเมื่อไม่มีผู้เดินทางความทุกข์ก็เลยระงับไปดับไปหายไป ไม่มีผู้ มารองรับ ความทุกข์ใดๆ เพราะไม่เกิดตัวตนแล้ว ยุติบทบาท ในการที่จะ เดินทางต่อไป ก็คงเหลือแต่สัตว์โลกทั้งหลายที่ไม่รู้สัจธรรม นี่กำลังกินอาหาร มันก็คือการเดินทางนะ วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่าผ่านไป มีใครรู้ตัวบ้างว่าเราเป็นสัตว์โลก กำลังเดินทางไปเรื่อยๆคำสอนของพระพุทธเจ้าจะสอนให้เห็นว่ามันมีผู้เดินทาง ก็คือเรา อยู่ตลอดเลย แล้วพระองค์ก็จะชี้ให้ดูว่าทางเดินเนี่ย มันมีทาง ที่เรียกว่าทางทุกขติ ทางสุคติ แล้วก็ทางดับทุกข์ มีสามเส้นทาง บางคนนะ ในแต่ละขณะขณะเนี่ยจมอยู่กับกองทุกข์ เครียดมากทุกข์มากมีแรงกดดันมาก นั่นแหละอธิบายให้เห็นว่าเรากำลังมุ่งไปสู่ทุกข์ทุกข์ทุกข์มุ่งไปแล้วเป็นทุกข์มุ่งไปเจอทุกข์ทุกข์เพราะมันเป็นหนทางของความทุกข์เรียกว่าทุกขติ อธิบายได้นะ อธิบายได้แล้วนี่เป็นความจริงนะความจริงที่คนส่วนมากไม่ได้ศึกษา อย่างคนไหนที่กำลังเครียดอยู่ นะกำลังเครียดอยู่เวลาเนี้ยกำลังมีแรงกดดันจะบ้าตาย หงุดหงิดงุนง่านรำคาญจะเอายังไง อะไรต่างๆนี่แหละปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันสร้างแรงกดดันให้ นั่นแปลว่าเขากำลัง เดินทางไปเจอทุกข์เจอทุกข์และเจอทุกข์อยู่ นะเดินทางนั้นเนี่ยไม่ได้หยุดนะไอ้คำว่าทุกข์เนี่ย คำว่าทุกข์ทุกขติก็คือ ที่ไป หรือทางไปสู่ความทุกข์ แล้วมันก็ดับไปทิ้งไปเป็นอดีตไปเรื่อยๆมันอาจจะ เป็นทุกข์อยู่ ชั่วโมงสองชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอะไรก็แล้วแต่นะ เนี่ยขณะใดที่เป็นทุกข์ให้พึงรู้ว่าเจ้าของกำลังเดินทางทุกขติ จริงๆเรื่องเนี้ยเรื่องจริงเลย เนี่ยพวกเราเนี่ยบางช่วงบางขณะ ก็เป็นทุกขติแต่บางช่วงบางขณะก็เปลี่ยน มาเป็นสุคติ แต่มันไม่หยุดหรอกมันเดินทางไปเรื่อยๆบางช่วงบางขณะมันกำลังไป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 สู่ความสุข ไปสู่ความสุข ด้วยการทำกิจกรรม ความดีที่เรียกว่าบุญกุศล ก็เลยเจอความสุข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  แต่บางช่วงบางขณะก็เปลี่ยนเส้นทาง มาทำกิจกรรมที่เป็นบาปอกุศล ก็เลยเป็นทุกข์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 อย่างเงี้ย เจอทุกคนแหละ นะที่ยังเป็นสัตว์โลกแล้วก็เดินทางเนี่ยคือยังไงมันก็ต้องเดินทางไม่มีใครหยุดอยู่เฉยๆหรอก เดินทางไปเรื่อยๆลองนับดูอายุเราสิ มันเคยหยุดไหม มีใครสามารถบังคับ ให้อายุ หยุดอยู่กับที่ไม่มากขึ้น ไม่มากขึ้น ไม่น้อยลงอยู่แค่เนี้ยอ่ะบังคับได้ไหม ไม่ได้ นะอายุมันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆอย่างนี้มันไม่หยุดหรอก บังคับไม่ได้ ตกลงแล้วก็คือทุกคนเดินทางอยู่นะ ระหว่างเดินทางนี้มันก็เจอสังขารเช่น มีเสียงนกร้องอ่ะหลวงพ่อได้ยินเสียงนกกาเหว่าร้องละ วู้วู้อยู่เนี่ย แม้มันเดินทางไปแล้วก็เจอเนี่ยเจอเสียงเจอกลิ่นเจอรสเจอรูป เจอผัสสะนี่แหละ ผัสสะต่างๆผัสสะก็คือกระทบหรือเจออันเดียวกันนั่นแหละเจอสิ่งนี้แหละ มีรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้น แล้วก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปเจอแล้วก็ทิ้งเจอแล้วก็ทิ้งแต่มันก็เจอเรื่อยๆนะ เจอรูปเรื่อยๆเจอเสียงเจอกลิ่นเจอรสเรื่อยๆ เจอแล้วก็ทำกิจกรรมกับสิ่งที่เจอคือเข้าไปจัดการจัดการจัดการพอใจไม่พอใจเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นทุกข์นี่คือการเดินทาง ทุกขติสุขติทุกขติสุขติ แล้วที่ว่ามามันก็คือปรากฏการณ์ของธรรมะ แต่เขาไม่เรียนกันไง นะไอ้ปรากฏการณ์ที่มันเกิดดับเกิดดับไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เจอในผัสสะต่างๆก็เกิดดับเกิดดับ นะรสชาติของมัน ที่ทำให้เป็นสุขเป็นทุกข์ นะทุกขติสุขติก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับ และทั้งหมดไม่มีอะไรนอกจากรูปกับนาม ในการเดินทางเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆมีแต่รูปกับนาม รูปกับนามก็เป็นธรรมะ แต่คนไม่เรียนไง คนไม่เรียนนะคนส่วนใหญ่ก็ไม่เรียนกัน ขอเน้นเลยว่าคนส่วนใหญ่ไม่เรียนซึ่ง รวมทั้งตัวเราด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม รวมทั้งตัวเราด้วยไหมเนี่ยก็ไม่เรียนนะ ใครเนาะกำลังเรียนรู้เรื่องนี้ ใครหนอใครหนอบ้างที่เรียนรู้เรื่องนี้ หายากหันไปทางซ้ายไม่เจอ หันไปทางขวา ไม่เจอ นะอยู่ข้างหน้าก็ไม่เจอนานๆจะเห็นสักคนหนึ่ง ไอ้ที่จะมาเรียนรู้เรื่องของการเดินทาง สุคติทุคติ เนี่ย มันก็คือรูปนามนามรูปเกิดดับเกิดดับเนี่ย เขาไม่เรียนกันหรอก เมื่อไม่เรียนก็เดินทางกันต่อไปไม่มีโอกาสที่จะยุติ การเดินทางได้เลย ส่วนผู้ที่เรียนเรื่องนี้เรียนรู้เรื่องรูปนามเกิดดับเกิดดับ เพื่อละลาย ตัวตน นะละลายตัวตนเนี่ยอันนี้เรียกว่าเดินทางเหมือนกันนะแต่เดินทางนิพพานเดินทาง ไปเรื่อยๆเหมือนกันแล้วก็ศึกษาสิ่งที่เรียกว่ารูปนามเรื่อยๆนะเพื่อละลายผู้เดินทางละลายไป ถ้าเดินทางถึงที่สุดเนี่ย ความเป็นเราจะหายไปนะอันนี้ก็เรียกว่าทางดับทุกข์ เนี่ยเดินทางดับทุกข์มีตัวตนเดินทางแต่ไม่ได้เดินทางด้วยความเมามัน ในสังขารเหมือนกับสองพวกแรกที่จะต้องเดินทางทุกขติสุคติ ผู้ที่มาทางพระนิพพานเนี่ยมันยังเหลือตัวตนก็เดินทางไปแต่ก็กำลังศึกษา เรียนรู้เรื่องของตัวตน นะ เรื่องของปรากฏการณ์ นะที่เกี่ยวข้อง ในระหว่างที่มีตัวตนแล้วก็เกิดดับเกิดดับหรือเดินทางอยู่ว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ของรูปนาม รูปนามที่ไม่มีสาระแก่นสารอะไร เรียนรู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งความโง่ความหลงที่มันมายึดรูปนามว่าเป็นเราละลายไปละลายไปจนหมด หมดเมื่อไหร่นะก็สิ้นสุดยุติผู้เดินทาง เหลือแต่ ขันธ์ เหลือแต่สังขาร กับกาลเวลา ตัวตนไม่มี อันเนี้ยเรียกว่าทางพระนิพพาน คือเดินเดินไปแล้วมันถึงนิพพาน ถึงนิพพานถึงความดับทุกข์ เพราะหมดตัวตนยิ่งเดินไปตัวตนก็ยิ่งลดลงลดลงจนกระทั่ง สุดไปเลยอ่ะ ก็เป็นนิพพานใช่ไหม ส่วนทางสุคติทางทุคติเดินทางไปเนี่ยไม่มีวันที่จะหมดตัวตนนะ มันจึงไม่สิ้นสุด เป็นสัตว์โลกผู้ท่องเที่ยวเดินทางไปโดยหาที่สุดไม่ได้ พวกหนึ่งก็ไปทุคติอย่างว่า พวกหนึ่งก็ไปสุคติ ท่านก็จึงแบ่งนะแบ่งสัตว์โลกว่ามันมีสัตว์ทุคติ กับสัตว์สุคติ สัตว์โลกก็มีสองพวกนี่แหละ สัตว์ทุคติ ก็คือสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเนี่ยสัตว์ทุคติ ก็เดินกันไป สัตว์สุคติก็มีมนุษย์มีเทวดาแล้วก็มีพรหม นี่คือสัตว์สุคติ คำว่าสัตว์โลกนะถ้าเป็นสัตว์โลกยังไงก็ต้องเดินทางก็เดินกันไป แล้วก็หาที่สุดไม่ได้ ว่ามันจะไปยุติที่ไหน ตราบที่ยังเป็นสัตว์โลกยังมีตัวตนอยู่ยังไงมันก็ต้องเดินทางไง ถ้ามีเราอยู่ยังไงมันก็ต้องเดินน่ะ บางคนความเป็นเราก็เดินในทางทุคติค่อนข้างบ่อย ถี่มากบ่อยมาก เห็นเลยเห็นคน วุ่นวายเนี่ย เห็นคนวุ่นวายเป็นทุกข์มีปัญหาด่ากันฆ่ากันตีกัน ทุคติทุคติ มองใครก็โอ้ยทุคติ นะคนที่ ชอบทำอะไรที่เบียดเบียนเนี่ยเบียดเบียนตนเบียดเบียนท่านเนี่ย เขาเดินทางอยู่นั้นแต่เขาไม่รู้ตัวนะทุกขณะขณะนี่แหละคือคนส่วนใหญ่เขาเป็นอย่างเนี้ยหลวงพ่อพูดให้คิด ไม่มีสติมาดูปัจจุบันเนี่ย มันมีเราไหม มี และเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับไปกับกาลเวลา นะและเรามันก็คือสังขารที่ประชุมกันอยู่คือรูปนามกายใจนี่แหละ แล้วก็เกี่ยวข้องกับสังขาร ภายนอก สังขารภายในก็คือรูปนามกายใจ สังขารภายนอกก็คือกายใจที่ไปเกี่ยวข้อง เจอกันดับไปเจอกันดับไปทุกขณะขณะเนี่ยเขาไม่ได้ศึกษากัน ก็เลยเพลิดเพลินไปกับสังขาร กินเนี่ยอย่างเนี้ยตอนเนี้ยตอนกินเนี่ยเวลากินเนี่ย กินข้าวเนี่ยรู้เลยเนี่ยมันคือการเดินทางเนี่ย นะมันจะเพลินนะความเป็นเราเนี่ยมี 100% เพลินเลยเดินทางไปเรื่อยๆไม่ได้ศึกษาอะไรบุญก็ไม่เกิดเป็นบาปบาปอ่อนๆเวลากินอาหารเนี่ยมันเหมือนกำลังเป็นบาปอ่อนๆนะ มันเป็นโมหะ แล้วก็เป็นราคะ ความกำหนัดยินดีในกลิ่นในรสพวกนี้เป็นในรูปเหล่านี้มันเป็นราคะเนี่ย มีโมหะตัวหลงเป็นบาปอ่อนๆจนคนทั้งหลายคิดว่ามันไม่ใช่บาปจริงๆมันเป็นบาปนะกินข้าวด้วยความหลงเพลิดเพลินเนี่ย แต่มันเป็นบาปอ่อนมากอ่อนจนดูไม่ออก นะไม่มีบุญไม่มีคำว่าบุญเลยมีแต่บาปอ่อนๆยกเว้นแต่คนที่กำลังกินไปแผ่เมตตาไปกินแล้วก็ ขณะที่กินเนี่ยจิตมันก็มุ่งดีมุ่งดีมุ่งเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ ให้ทุกคนได้มีความสุข ประมาณเนี้ย กินไปบางคนก็กินไปแล้วก็ แบ่งให้คนอื่นกินด้วยอยากให้คนอื่นได้กินดีๆอยู่ดี อย่าได้มีแรงกดดันอะไร ช่วยทุกคนแก้ปัญหาก็มีอันนั้นก็เป็นบุญ แต่มันมีน้อยในระหว่างที่กินส่วนใหญ่ก็มีแต่คนเห็นแก่ตัวมุ่งจะกิน กินอาหาร เสพรสชาติของอาหารไปช่วงเวลานี้จะไม่อยากยุ่งกับเรื่องอื่น นะตัวตนเนี่ยมันรู้สึกได้เสียกับการกินแบบเข้มข้นนะ ภารกิจเนี่ยเป็นภารกิจที่หลงมาก หลงมาก ยึดมั่นมาก เพลิดเพลินมาก โอกาสจะศึกษาธรรมะยากอยู่นะในระหว่างที่กินเนี่ยสังเกตไหม คนไหน ที่มีปัญญาเนี่ยปัญญาจะหยุดทำงานในระหว่างของการกิน ไม่รู้มันหายไปไหน มันจะมาพิจารณาเห็น รูปนามเกิดดับเกิดดับเห็นตัวตนกำลังเดินทาง ไปกับสังขารรูปนามเกิดดับเกิดดับเนี่ยไม่ได้นะ ใครที่ว่ามีปัญญาเนี่ยลองมาเจอผัสสะคือการกินดูดิ มันทิ้งไปก่อนนะปัญญาไม่เอา ตอนนี้คือตัวกูอ่ะตัวกูจะเสพสวาปาม อาหารโดยเฉพาะตอนที่หิวมากๆเนี่ย นะตอนที่หิวมากๆเนี่ยไม่ต้องไปพูด เรื่องธรรมะให้คนหิวมากๆฟังนะ ยกเว้นผู้ที่ได้สัมมาทิฏฐิเนี่ยเขาก็จะมีสติ จะได้ศึกษาในระหว่างของการกินก็จะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ ถ้าเป็นพระโสดาบันเนี่ยรู้ตัวตลอด แล้วก็เห็นว่าเนี่ยรูปนามเกิดดับเกิดดับ เห็นว่ามีเราอยู่ก็มีทุกข์อยู่ นี่แหละถ้าเป็นพระโสดาบันก็จะมีการศึกษาไปเรื่อยๆ แต่ปุถุชนคนหนา สัมมาทิฏฐิก็ไม่เกิดไม่มีทางที่จะได้ศึกษาหรอก เวลากินนะ พอเห็นอาหารกลิ่นอาหาร มันจะคิดปรุงแต่งไปแล้วโอ้ยอร่อยไม่อร่อยวันนี้ ความเห็นแก่ตัวจะขึ้นมาแบบจัดจ้านมากไอ้ตอนกินเนี่ยแล้วสามารถที่จะ ฆ่ากันตายได้ ผิดใจกันได้ ถ้าไม่ได้กินดังที่ตัวเองอยากจะกินเนี่ย ฉันฆ่าตายได้เนี่ย ใครมาขวางฉันไม่ได้นะถึงเวลากินแล้วเราก็ สติปัญญาที่เคยมีมันจะหายไปหมด นะมันจะเหมือนกับพวกหมาพวกแมว หมาแมวนี่ เวลาที่มันหิวนะ สิ่งที่สำคัญสุดก็คือมันจะต้องกินให้ได้และใครมา ขวางการกินมันนะมันกัดแหลกเลยคือสู้ตายอ่ะ สู้ตายนะมันไม่ยอมกันนะ หมาหิวเนี่ยลองโยนกระดูกลงไปสักชิ้นดูไปเลย โอ้โหนะมันแย่งกัน เต็มที่ตัวกูมันจะทำงานแบบ 100% เลย จริงว่าสติปัญญาเนี่ย มันจะหายไปคนเราเนี่ยคนก็คนเถอะ หมาเนี่ยมัน 100% อยู่แล้วคนเราขนาดบางคนมีปัญญา พิจารณาธรรมะอยู่ดีๆพอถึงเวลากินปั๊บมันหยุดชะงักไปเลย ตัวกูมันจะมา เนี่ยแหละมาหลงมาเมาเรื่องการกินนี่แหละลองไปสังเกตดูดิ มันจะไม่แยกแยะธรรมะมันจะ เดินทางดับทุกข์ไม่ได้นะสำหรับคนที่ ต้องการดับทุกข์ขนาดได้สัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ยมันก็ยังหลุดมาก ช่วงการกินนี่ก็หลุดไปเลยนะการศึกษาหลุดระงับดับไป มีน้อยนักที่จะ ยังกำหนด เห็นรูปนามเกิดดับเกิดดับอยู่เนี่ยยากอยู่ สังเกตดูให้ดีนะกิเลสก็โจมตีในผัสสะเนี่ย ผัสสะกับการกินนี่แหละกับเรื่องอาหาร ก็มีหลายเรื่องนะแต่เราพ่อยกเรื่องอาหารก็แรงอยู่ อกุศลจิตเกิดขึ้นมากเป็นบาปเป็นกรรมกันไป เดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดสัมมาทิฏฐิแล้วทีนี้มันก็จะ ได้ปฏิบัติเพราะคนที่เกิดสัมมาทิฏฐิ เขาไม่ต้องการเป็นทุกข์เพราะมันเห็นทุกข์นี่แหละมันไม่อยากเป็นทุกข์ มันเห็นเหตุให้เกิดทุกข์มันก็เลยอยากจะทำลายสาเหตุของทุกข์ ก็คือกิเลสความโง่หลงที่มันยึดมั่นรูปนาม นะเนี่ยมันเห็นแล้วมันก็อยากทำลายมันเห็นนิพพานมันก็อยากจะ ทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน มันเห็นมรรคมันก็อยากเจริญมรรคใช่ไหม คนได้สัมมาทิฏฐินะถ้าไม่ได้สัมมาทิฏฐิเนี่ยมันไม่เห็นทุกข์ทั้งที่อยู่กับทุกข์ไม่ปรารภในการที่จะกำหนดดูทุกข์ ที่มันมีอยู่ กำหนดเห็นทุกข์ ทุกข์มีอย่างไรก็จะไม่ดูทุกข์ สมุทัยมีอยู่มันก็ไม่รู้ตัว เลยไม่ได้ละสมุทัย นิโรธความดับทุกข์มีอยู่มันไม่เห็นไม่รู้ก็เลยไม่มีกิจในการที่จะทำให้แจ้ง มรรคเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ไม่เห็นตัวมรรคก็เลยไม่ได้เจริญมรรคเลย เลยทำให้เดินทางไปเรื่อยๆเก็บเกี่ยวเอา เหยื่อคือรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆมาเสพเรื่อยๆเลี้ยงตัวตนไว้แล้วก็มุ่งหน้าเดินทางต่อไป ทุกขติสุขติทุกขติสุขติอย่างเนี้ยเรื่องจริงเนี่ยหลวงพ่อพูดนี่หมื่นคนอาจจะเข้าใจอยู่สักคนหนึ่งมั้ง นอกนั้นนะ 9,999 คนไม่เข้าใจและไม่สนใจ จึงเห็นมนุษย์ทั้งหลายในเกลื่อนปฐพีเนี่ยที่กำลังเดินทางอย่างไร้การศึกษา ทุกขติสุขติทุกขติสุขติพอเราไปพูดคุยกับใครเราก็สังเกตเวลาคุยกันนะมีแต่นักเดินทางที่ไม่รู้ตัวทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะคุยเรื่องการเป็นการอยู่การกินการใช้ การไปการมาเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีแต่นักเดินทางไม่มีใคร นะกำลังที่จะหยุดเนี่ยคือเดินทางดับทุกข์เนี่ยไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่ก็เดินทางทุกขติสุขติทุกขติสุขตินี่เนี่ย หากินกันไปสร้างวัดมาแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างที่ทำเนี่ยแต่มันก็คือการเดินทาง น้อยนักน้อยหนาที่จะสร้างวัดขึ้นมาให้บริการแก่ ผู้ที่มาใช้บริการในการที่จะเดินทางพระนิพพาน ที่เห็นก็มีแต่ทางทุกขติสุขตินี่แหละเป็นส่วนมาก ฟังแล้วก็พิจารณาดูนะหลวงพ่อก็เอาข้อมูลมา อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ ทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละว่าเราจะ บริหารจัดการตัวเองอย่างไร ถ้าเรียนรู้ความจริงแล้วมันก็จะหลีกเลี่ยงการเดินทางเป็นสัตว์โลก อย่างน้อยก็หลีกความเป็นสัตว์ทุกขติให้ได้ เดินสายสุคติเป็นพื้นแล้วก็พยายามออกมาทางพระนิพพาน ละลายตัวตนให้มันสิ้นสุดยุติแล้วมันก็จะหมดผู้เดินทางไปเอง ถ้าเข้าใจและปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้นะ เอาพูดให้ฟังเท่านี้แหละสาธุหน่อย